ถึงสุขภาพ ถ้าเราพูดถึงประเทศไทยก่อน ประเทศไทยเขาเรียกว่าพูดถึงเรื่องการส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติ มีนโยบาย ยี่สิบ ปี นะครับเหลือไม่กี่ปีละเหลือสิบห้าปี ก็จะครบ ยี่สิบ ปี แต่เป้าหมายของ นโยบายของสุขภาพแห่งชาติของประเทศไทยเนี่ยคือการส่งเสริมสุขภาพ คำว่าส่งเสริมในความหมายก็คือส่งเสริมให้ทุกคน รู้เท่าทันสุขภาพตัวเอง เช่น ดูแลสุขภาพยังไงให้แข็งแรงก่อนป่วย หรือ อาจจะ มีความรู้เกี่ยวเรื่องการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หรือการหลีกเลี่ยง สิ่งที่มันเป็นอันตราย เช่น การกินของหมักของดอง หรือการกินอาหารบางชนิดที่เป็นพวกกลุ่มถั่วลิสง หรือข้าวโพด ที่เป็นแบบแห้งนะครับ ซึ่งมันมี เชื้ออยู่ข้างใน นะครับ เช่นเชื้อราอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าไม ไมโครท็อกซินนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายอย่างจากเชื้อไวรัสในน้ำ ถ้าเราไปรับประทานอาหารร่วมกับคนที่เป็นไวรัสตับ A เราก็จะติดด้วยนะครับ หรือว่าอาการท้องร่วงท้องบิด ซึ่งถ้าเราไปสัมผัส มันมีพาหะด้วยนะ พาหะนำโรค เช่นมด แมลงสาบ หนู แมลงวัน หรือแม้กระทั่งคน ก็คือคนที่ปนเปื้อน หรือเป็นพาหะนำโรคนะครับ ฉะนั้นเมื่อเรารู้นี่คือการส่งเสริมสุขภาพ เราก็จะได้ไม่ล้มละลายการเงินด้านสุขภาพ นี่คือเป้าหมายนะครับของคนไทยที่อยากให้คนไทยเป็นหมอรักษาตัวเอง ความหมายก็คือให้คน ประชาชนช่วยเหลือ และรักษากันเอง ก็เลยมีโครงการเขาเรียกว่าอสมเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่อยากให้ประชาชนคนไทย หลุดพ้นจากโรคบางโรคที่ไม่ควรเกิดขึ้น หรือโรคที่มันหายไปแล้ว นะครับ ไอกรนคอตีบ บาดทะยัก อะไรเงี้ย หรือโพลิโอ นะครับ เช่นโรค ดี พี ที ไอกรนคอตีบบาดทะยักนะครับ หรือ โอ พี วี หลายอย่างพวกนี้ ก็ต้องฉีดวัคซีน แล้วก็ต้องฉีดให้ได้ตามเข็ม ฉะนั้นการควบคุมพวกนี้มันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่อยากแพร่กระจายของโรค บางคนบอกมาพูดอะไรเรื่องพวกนี้ ผมกำลังพูดว่า ขนาดเรื่องสุขภาพ ยังต้องรู้จักการส่งเสริมสุขภาพ เช่นเดียวกันการดูดวง เรากำลังส่งเสริมชีวิตเราให้ดีกว่าเดิม การดูดวงก็เป็นการ รู้ก่อนรวยก่อน อ่ะอย่างที่สองเขาเรียกว่าการป้องกันโรค ฉะนั้นเราต้องรู้วิธีการป้องกันโรค โรคที่ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ เราก็ต้องป้องกัน อยู่ให้เป็น ทำสุขภาพให้แข็งแรง เลิกเหล้า เลิกบุหรี่ เลิกแอลกอฮอล์ เลิกนอนดึก แล้วก็กระฉับกระเฉง เดินให้ได้กี่พันก้าวต่อวัน หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้ง หรือว่า จ็อกกิ้งเนาะ หรืออาจจะวิ่งจริงๆก็ได้ บางคนบอกไม่มีสถานที่ ผมบอกตรงๆนะ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมวิ่งบนท้องถนน แต่ พื้นที่ที่ปลอดภัย แสงสว่างถึง แล้วก็ปลอดภัย ก็คือปลอดภัยจากรถ ปลอดภัยจากหมาข้างข้างจรจัดข้างถนน อะไรประมาณนี้ หรือปลอดภัยจากหลุมบ่อท่อประปา ที่อันตรายที่ทำให้เราตกท่อ หรืออาจจะบาดเจ็บจากข้อ พลิกก็ได้ ฉะนั้นการป้องกันโรคก็มีหลากหลายวิธี คุณผู้ชมก็สามารถป้องกันไม่ให้เราเจ็บป่วย ในวันที่สายไป เช่นเบาหวานความดันไขมันโรคไตอย่างเงี้ยโรคหัวใจโรคสมอง ซึ่งถ้าเราดูแลสุขภาพจริงๆ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า เราจะห่างห่างจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพแข็งแรงจริง